วันนี้จะเป็นการ vs กันครับระหว่างตัว POCO F6 แล้วก็ตัว Honor200 ครับ ซึ่งมัน rate ราคาเท่ากันเลย แต่ทั้งคู่เนี่ยมันไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยนะ เอาจริงๆ มันเน้นกันคนละด้านเลย รูปร่างหน้าตาของเขาไม่เหมือนกันเลยครับผมนะ ของตัว POCO เนี่ยเขาจะมีความเป็นแบบดำทะมึนทืนแบบนี้แล้วก็ body เป็นพลาสติกพลาสติกเลยลดต้นทุนส่วนตรงนี้มาก แต่ในส่วนของ Honor200 ครับ body มีความ แน่นหนากว่า body เป็นโลหะ แล้วก็เรียกว่าขอบจอเนี่ยทำออกมาได้เรียบหรู ดูงานประกอบดีกว่าตัว POCO อีก เพราะฉะนั้นอันนี้แล้วแต่ความชอบและถ้าถือแล้วดูดีดู proud ดูหรูหราเนี่ย Honor200 ดูมีภาษีดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสคุณใส่เคสอยู่แล้ว คุณเน้นดีไซน์ที่มีความเรียบความเป็นสปอร์ตมีความเป็นแบบ gaming นิดหน่อยๆเนี่ยผมว่า POCO ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หน้าจอเนี่ยของตัว POCO เนี่ยจะอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ตามขนาดนิยมของค่ายนี้เลย ในขณะที่ Honor เนี่ยจะอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ซึ่งพอมาเทียบกันแล้วเนี่ยต่างกันน้อยมาก เรียกว่าแทบจะเท่ากันเลยดีกว่า หน้าจอของตัว Honor เนี่ยจะดูแสดงสีสัน แล้วก็เรื่องของ panel จอเรื่องของ Peak Brightness อะไรต่างๆนานาเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่า แล้วก็กระจกชั้นจอเนี่ยของตัว Honor เนี่ยจะเป็นจอโค้ง 2.5D ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าจอเขาค่อนข้างมีความใสกว่าของตัว POCO เรื่องของ UI เรื่องของการแสดงผลสีหน้าจอเนี่ยผมว่าตัว Honor เนี่ยจะมีความ bright ใสสว่างสวยสดงดงามมากกว่าหน่อยนึง เรื่องของสู้แสงแดดเนี่ย Honor ก็สู้แสงแดดได้ดีกว่า จะเห็นได้ชัดเจนเลย การเล่นโซเชียลครับ เล่นได้ 120 เฮิร์ตซ์เหมือนกันทั้งคู่ ไม่ค่อยได้แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะทีนี้ในแง่ของการดูหนังครับ จากที่ได้ทดลองดู 1 ชั่วโมงเนาะแสง 50%เสียง 50%ครับ ของ POCO จะลดไป 8%ของ Honor จะลดไปเพียง 7%ซึ่งเอาจริง ๆ มัน diff กันแค่ 1%ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันอย่างมีนัยยะขนาดนั้น ก็คืออึดพอๆกันนั่นเอง ในเรื่องของลำโพงให้ลำโพงคู่มาเหมือนกันครับ แต่เพียงแต่ว่าของ Honor เนี่ยเสียงจะมีความทุ้มจะมีมิติของเบสเนี่ยมากกว่า เดี๋ยวเราไปลองฟังดู
Time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Time is
แง่ของตัวสเปคชิป CPU ครับ POCO ให้ชิป CPU Snapdragon 8S Gen 3 ในบนสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร ส่วน Honor200 จะให้มาเป็น Snapdragon 7 Gen 3 ครับ ซึ่งถามว่ามันแรงสู้ 8S ได้ไหม มันแรงไม่สู้หรอก แต่ถามว่าในแง่ของการใช้งาน ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ในเรื่องของ performance มันเพียงพอมาก ๆ แล้ว แรมให้มา 12 เท่ากันทั้งคู่ แต่ความจุ storage เริ่มต้นเนี่ยของตัว POCO จะได้เปรียบตรงที่ว่าให้มา 512 กิกครับ แต่ว่าของตัว Honor200 จะให้มาเพียง 256 กิกเท่านั้น ตรงนี้ POCO ก็ชนะไปในเรื่องของความจุ ทีนี้ประสิทธิภาพในแง่ของการเล่นเกมกันบ้าง เริ่มจากเกม ROV นะ ทั้งคู่ปรับสุดได้เหมือนกันทั้งคู่และรองรับ 60 เฟรมเหมือนกันทั้งคู่ ของ POCO เนี่ย1ชั่วโมงแบตเตอรี่จะลดไป 19%แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจะขึ้นไป 4.6 องศา ในขณะที่ Honor เนี่ยแบตเตอรี่ลดไปเพียง 11%เท่านั้น และอุณหภูมิขึ้นไปเพียง 3.9 องศา ซึ่งเป็นไปตามความแรงของ CPU เพราะฉะนั้นถ้าคุมความร้อนได้ดีกว่าเนี่ยตัว Snapdragon 7 Gen 3เนี่ยจะทำได้ดีกว่า ส่วนตัวของ 8s เนี่ยมันก็จะร้อนกว่านั่นเอง ความไหลลื่นอ่ะแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลย run ไหวทั้งคู่อยู่แล้ว ทีนี้เกมอย่าง PUBG ครับผมทั้งคู่ปรับกราฟิกได้เหมือนกันเลย ก็คือปรับกราฟิกแบบ HD Frame Rate Extreme หรือปรับกราฟิกเป็น HDR HD จะได้ Frame Rate Ultra 1 ชั่วโมง POCO แบตเตอรี่ลดไป 19%อุณหภูมิขึ้นมา 6.2 องศา Honor แบตเตอรี่ลดไป 15%อุณหภูมิขึ้นมาเพียง 4 องศาเท่านั้น คือ CPU แรงน้อยกว่านะ แต่ปรับได้เหมือนกันเลยนะ Honor จะจัดการความร้อนแล้วก็พลังงานได้ดีกว่านั่นเอง Feeling ในการเล่นเนี่ยพอๆกันไหม ถ้าปรับกราฟิกเท่ากัน frame rate เท่ากันผมแยกไม่ออกนะ เพราะว่ามันทำได้ดีทั้งคู่เลยนะ คือมัน run ไหวอยู่แล้วไงสำหรับกราฟิกแบบนี้ ทีนี้พอมันเป็นเกมที่ปรับกราฟิกได้แบบทะลุอย่าง Call of Duty ครับ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันมีความแตกต่างกันแล้ว POCO เนี่ยสามารถปรับกราฟิกได้แบบ Medium แล้วก็ Frame Rate Ultra ที่ปรับ 110 เฟรมได้ แล้วก็ปรับอีกแบบหนึ่งเป็น Very High Frame Rate Max ในขณะที่ Honor เนี่ยเขาจะปรับกราฟิกแบบ Low ถึงจะได้ Frame Rate Ultra และไม่สามารถปรับ 120 เฟรมได้ และก็ปรับอีกแบบหนึ่งคือ Very High และเป็น Frame Rate Max เหมือนกัน มันจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคือขุมพลังของ CPU ที่ POCO จะได้เปรียบสามารถปรับ 120 เฟรมได้แล้ว ทีเนี้ยพอปรับ 120 เฟรมปุ๊บเนี่ย performance ตรงเนี้ย POCO เนี่ย1ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปเพียง 20%แล้วก็อุณหภูมิขึ้นมา 8.8 องศา อุณหภูมิร้อนก็จริงแต่แบตเตอรี่ลดไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่า CPU มันสามารถ run ได้ ในขณะที่ Honor มัน run ได้ไม่ถึงมันได้แค่ Ultra 90 เฟรมเท่านั้น มันก็เลยทำให้แบตเตอรี่เนี่ยลดไป 24%ใน 1 ชั่วโมง ลดไปเยอะกว่า เพราะว่ามันเริ่มจะรีด CPU หนักแล้ว อุณหภูมิขึ้นมา 5 องศา อุณหภูมิก็ยังถือว่าทำได้ดีก็คือร้อนน้อยกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ปรับเป็น 120 เฟรมด้วย ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดคุณอยากเล่นปรับแบบโอ้โห เฟรมสูงๆเนี่ยก็ต้องไปทาง POCO เลย แต่ว่าถ้าไม่ได้โอ้โหต้องเล่นหนักหน่วงอะไรขนาดนั้น Honor ถือว่าเพียงพอมากๆ Asphalt Legends Unit ครับ ปรับได้เหมือนกันคือ High แล้วก็ 60 เฟรมเหมือนกันทั้งคู่ stat ที่ผมเก็บเนี่ยผมเก็บคนละรอบแต่มันดันได้ตัวเลขเดียวกันเป๊ะเลยคือ ทั้งคู่ทำได้เหมือนกันคือ 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 23%เท่ากัน อุณหภูมิขึ้นมา 7.3 องศาเท่ากันอีก โอ้โห อะไรจะเป๊ะขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเกมนี้สำหรับ 2 ตัวนี้เล่นได้เสมอๆกัน same same กัน การเล่นเอียงซ้ายเอียงขวาเซนเซอร์ทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ ทีนี้เกมอย่าง Genshin ครับ ตรงนี้จะไม่เหมือนกันแหละ ตรงที่ว่าค่า default เดิมตามความแรงของ CPU คือ POCO จะปรับเป็น Medium Frame Rate 30 ส่วน Honor จะปรับเป็น Low Frame Rate 30 ซึ่งพอการตั้งค่า default มันไม่เท่ากัน การบริโภคพลังงานแล้วก็ความร้อนก็อาจจะแตกต่างกัน ตรงที่ว่า POCO เนี่ย1ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 20%อุณหภูมิขึ้นมาประมาณ 8.8 องศา Honor เนี่ยพอมันปรับเป็น Low แบตเตอรี่มันก็เลยกินน้อยกว่า 1 ชั่วโมง 18% และก็อุณหภูมิขึ้นมาเพียงแค่ 5.2 องศาเท่านั้น อันเนี้ยแล้วแต่เลยถ้าเกิดว่าคุณต้องการความสวยงามก็เล่น POCO ถ้าเกิดคุณต้องการเล่นยาวนานเป็น Honor มันเหลื่อมล้ำกันตรง CPU นิดหน่อยเท่านั้นเองในแง่ของการเล่นเกม ทีนี้มาใน part ของการถ่ายรูปของกล้องกันบ้าง Honor ค่อนข้างกินขาดในเรื่องของสเปคกล้องหลาย ๆ ตัวเลย POCO เนี่ยกล้องหลักจะเป็น 50 ล้าน f 1.6 ส่วนของ Honor จะเป็น 50 ล้าน f 1.9 Ultra Wide เนี่ยของตัว POCO เนี่ยจะเป็น 8 ล้าน ส่วนของ Honor จะเป็น 12 ล้าน f 2.2 และ Honor จะมีเลนส์ telephoto มาให้ 50 ล้านด้วยอัดวิดีโอกล้องหลังเนี่ยอาจจะแพ้ POCO เพราะว่า CPU เขาแรงก็คือ POCO จะได้ 4K 60 เฟรม ส่วนของ Honor 200 จะได้เพียงแค่ 4K 30 กล้องหน้าเนี่ย POCO จะเป็น 20 ล้าน f 2.2 ส่วน Honor 200 จะเป็น 50 ล้าน f 2.1 POCO อัดวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ Full HD 60 Honor อัดได้ที่ 4K 30 มันก็มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด กล้องหน้าเนี่ยถ่ายออกมาได้คมชัดเหมือนกันทั้งคู่ เรียกว่าต่างกันแค่โทนนิดหน่อย POCO เนี่ยจะติดไปทางอมม่วงนิดนึง Honor เนี่ยจะติดทางอมเขียวหน่อย แต่ว่าโดยรวมนะ HDR เนี่ยเติมสีตัวแบบเนี่ยได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ครับ Contrast เนี่ยของ Honor เนี่ยจะมีความจัดกว่าเล็กน้อย แล้วก็ตัดขอบเนี่ยได้ดีใกล้เคียงกันนะ เพียงแต่ว่าค่าเดิมของการทำละลายหลังมันไม่เท่ากันไง อันนี้คือมันปรับยากเนาะ ตัวหนึ่งมันปรับเป็นระดับเป็น1ถึง100อีกตัวหนึ่งมันปรับเป็นค่า F มันไล่ยากมากนะ แล้วมันก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้มองเป็นเรื่องของการตัดขอบไปเนาะ แต่ว่าทั้งคู่มันก็สามารถปรับตั้งได้นั่นแหละ กล้องหน้าของทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะถ่าย night mode ได้เนาะในที่แสงน้อย ของ POCO เนี่ยมันจะ slow เพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้น แต่ว่า Honor จะ slow 2 วินาที คือเขาต้องการเก็บความสว่างนานกว่า มันก็เลยทำให้ภาพของ Honor เนี่ยมีความแข็ง มีความแบนมากกว่า เก็บรายละเอียดความสว่างมามากกว่า ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบ ผมว่ามันรู้สึกแบนรู้สึกแข็งไปหน่อยนะ ส่วนตัวเนี่ยอาจจะชอบของตัวทาง POCO มากกว่า มันยังดูมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบด้วยเนาะ วิดีโอในกล้องหน้าครับตัว POCO ก็ได้ Full HD 60 Honor ได้ 4K ด้วย แล้วก็ได้ Full HD 60 ด้วย กันสั่น smooth ดีครับทำได้ดีพอๆกัน ส่วนในความละเอียดที่เท่ากันอย่างเช่น Full HD 60 เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะ แล้วก็ดีไม่ได้แพ้กันเลยด้วย แต่ว่าวิดีโอของ Honor มันดูมีความแบบ contrast แล้วก็มีความแข็งอะมันเหมือนมีการอัด sharp เข้าไปนะ ส่วนตัวผมอะชอบโทนของตัววิดีโอ POCO มากกว่า มันไม่ได้อัดอะไรเข้าไปเยอะด้วย แล้วก็แสงน้อยเนี่ยในความละเอียดที่ 30 เฟรมเท่ากันนะ แต่ว่ามันจะต่างกันที่ความละเอียดเนาะทำได้ทั้งคู่เก็บรายละเอียดแสงน้อยได้ดี มีภาพย้อยภาพซ้อนพอๆกันเลย เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยพอมันเป็น 30 เฟรมมันก็มีการกันสั่น ES เหมือนกันทั้งคู่เหมือนกัน กล้องหลังเลนส์หลักครับ สีสันเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ครับแทบไม่แตกต่างกันเลยนะ มันต่างกันแค่โทนนิดหน่อย เวลาเราถ่ายอาหารเนี่ย Honor เนี่ยจะเน้นความสว่าง bright มากกว่าหน่อยหนึ่ง แต่ว่า POCO เนี่ยมันก็จะได้สีความสว่างที่เรียกว่าสมจริงมากกว่า ในบางสภาพแสงเนี่ยผมว่า white balance ก็ไม่เหมือนกันนะ บางภาพเนี่ยอย่างภาพวิวที่เป็นภาพสนามหญ้าเขียวอย่างเงี้ยมันก็เขียวไม่เหมือนกันอีก POCO มันจะออกแนวแบบเขียวแบบหม่นๆเป็นธรรมชาติ แต่ว่า Honor มันจะเน้นความสดใส ซึ่งอันเนี้ยมันก็แล้วแต่คือ Honor มันก็จะเน้นแบบสวยพร้อมโพสต์ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ POCO ก็เน้นเป็นธรรมชาติแล้วก็ สามารถที่จะเอามาทำต่อได้ตามใจเรา Ultra Wide ครับก็เหมือนกันเลยนะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยหลักเลยนะ Honor ก็จะเน้นสดกว่า POCO ก็จะเน้นธรรมชาติกว่า มุมมองของ POCO เนี่ยแอบกว้างกว่านิดหน่อย Honor จะแคบกว่า แต่ว่า detail ความสวยความใสเนี่ย Honor จะทำได้ดีกว่านะเพราะว่าเลนส์มันมีความละเอียดที่ค่อนข้างมากกว่า แล้วก็เลนส์ของ Honor เขามี auto focus ด้วย การถ่ายภาพ Portrait ครับนะสวยทั้งคู่แตกต่างกันที่โทนนิดหน่อยเนาะตรงที่ POCO จะติดเหลืองมากกว่าหน่อยนะครับแล้วก็ Honor เนี่ยจะติดไปทางอมฟ้าหน่อย บางภาพเนี่ยของ Honor จะมี contrast น้อยกว่า แล้วก็มีความ soft อ่อนนุ่มมากกว่า POCO จะติดไปทางแข็งหน่อยนะครับโดยรวมเนี่ยผมว่าถ้าเกิดไม่เทียบนะ มันสวยทั้งคู่เลย เรียกว่าพอๆกันนะอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้ว การถ่าย Night Mode ครับ POCO จะ slow speed shutter เพียงแค่ 1 วิส่วน Honor จะ slow 2 วินาที โดยรวมเนี่ย Honor จะเก็บแสงสว่างมานานกว่า แล้วก็ทำให้ภาพมีความสว่างมากกว่า แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมมาชอบ POCO มากกว่า เพราะว่ามันไม่ได้โอเวอร์เหมือน Honor เนี่ยบางทีมันสว่างเกินไปทำให้ภาพมันดูแบนแล้วมันก็ดูแบบสว่างเกินไปด้วย ผมชอบถ่ายกลางคืนให้มันยังเป็นกลางคืนอยู่นะครับซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะสีสันของตัว POCO เนี่ยพอมันไม่โอเวอร์ไปมันก็ทำให้สีสันมันยังคงความอิ่มอยู่ แต่ว่าพอ Honor มันสว่างเกินเนี่ยมันทำให้สีสันในไฟกลางคืนมันก็ทำให้ดูซีดลงด้วยวิดีโอในกล้องหลังครับเลนส์หลักเนี่ยโอ้ POCO นี่กินเลยนะเรื่อง 4K 60 เฟรมนะแต่ว่า Honor มันก็จะได้ที่ 4K 30 ครับเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยถ่ายวิดีโอทั่วๆไปนะผมว่าใช้งานได้ดีทั้งคู่แหละ skin tone เนี่ย POCO ก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าตามสไตล์ของ POCO ส่วน Honor ก็จะมี contrast ที่ค่อนข้างจัดไปหน่อยเหมือนเขาแต่งมาในระดับหนึ่งอะใส่สีเหล่งสีใส่ sharp เข้าไปบ้างอะไรเงี้ยในที่แสงน้อยผมลองถ่ายที่ 4K 30 เท่ากันทั้งคู่เพื่อที่ต้องการเก็บแสงเนาะสีสันของ POCO เนี่ยค่อนข้างตรงนะแล้วมีความสมจริงมากกว่า Honor Honor เนี่ยเหมือนจะเน้นขาวแล้วก็แบบ boost ความสว่างที่ตัวแบบมากกว่า POCO นะมันเลยทำให้ภาพมันดูโอเวอร์ไปนิดนึงแต่ว่าทั้งคู่นะในที่แสงน้อยก็มีภาพย้วยภาพซ้อนเหมือนกันทั้งคู่เลย EIS เขาทำงานทั้งคู่ไงวิดีโอ Ultra Wide เนี่ย Honor จะได้เปรียบเพราะว่าอัดได้ที่ 4K 30 เฟรมส่วน POCO จะได้แค่ Full HD 30 ความ smooth กันสั่นเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่ไม่ได้แพ้กันนะครับแพ้กันที่ความละเอียดเท่านั้นแหละส่วนกลางคืนในที่แสงน้อยเนี่ยวุ้นทั้งคู่เลยสไตล์เดียวกับเลนส์หลักเลยคือ Honor ก็จะเน้น boost ความสว่าง POCO ก็จะเน้น balance แสงตามจริงภาพย้วยภาพซ้อนก็พอๆกันทั้งคู่เรื่องของการชาร์จเรื่องของการบริโภคแบตเตอรี่เนี่ยคือผมว่าพอๆกันในส่วนตัวที่ใช้เนี่ยรู้สึกว่า POCO จะแอบกินแบตกว่าหน่อยนึงด้วยที่ CPU มันแรงกว่าแต่ว่า Honor ก็จะประหยัดลงมาหน่อยนึงแต่ว่าโดยรวมไม่ได้แตกต่างกันถ้าใช้ลักษณะเหมือนกันเนี่ยพอๆกันทีนี้ในเรื่องของการชาร์จแน่นอนละ Honor ได้เปรียบเนาะเพราะว่าให้อะแดปเตอร์วัตต์มาตั้ง100 วัตต์ส่วนตัว POCO ให้มา90 วัตต์แต่ถามว่ามันแตกต่างกันขนาดนั้นไหม10 วัตต์เนี่ยไม่ได้แตกต่างหรอกถ้าเทียบ stat แล้วเนี่ยมันต่างกันอยู่ประมาณสักหลักประมาณสัก 4-5% เท่านั้นแหละ POCO เนี่ย10 นาทีแรกได้ 24% Honor จะได้ 30 20 นาทีแรกเนี่ย POCO ได้ 47 Honor จะได้ 56% 30 นาทีเนี่ย POCO ได้ 68% Honor จะได้ 70%ส่วน 40 นาทีเนี่ยจะใกล้เคียงกันแล้วปลายนี่จะใกล้ๆเคียงกันแล้ว 40 นาที POCO จะได้ 90 Honor จะได้ 91 สุดท้ายชาร์จจนเต็มเนี่ย POCO จะใช้เวลาอยู่ 56 นาที แต่ว่าของตัว Honor จะใช้เวลาอยู่เพียงแค่ 47 นาที คือพอมันโดยรวมปุ๊บเนี่ยเลยจาก 30 นาทีขึ้นไปอ่ะผมว่ามันแทบไม่ได้แตกต่างแบบมีนัยยะขนาดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งความเร็วต่างแค่ 10 วัตต์ผมมองว่ามันเร็วเหมือนกันทั้งคู่อยู่แล้วอ่ะ90 กับ 100 มันต่างกันน้อย ในแง่ของการใช้งาน GPS เหมือนกันทั้งคู่นะผมว่าผมจากที่ผมได้ลองทั้งคู่นะ มันนำทางได้ดีเหมือนกันทั้งคู่เลย ไม่ได้แตกต่างกัน ไม่มีเพี้ยนไม่มีอะไรใช้งานได้เหมือนกันทั้งคู่หายห่วงสบายใจทั้งคู่นะตรงนี้ก็จบไปเนาะสำหรับการ vs นะของตัว 2 ตัวนี้ มาถามว่ามันเหมาะกับใครดีกว่า POCO F6 เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมเป็นหลักชอบความแรง ส่วน Honor200 เหมาะกับคนที่ใช้โดยรวมทุกอย่างเลย ทั้งถ่ายรูป ทั้งเล่นโซเชียล ทั้งเล่นเกม คือมันครบหมด แล้วก็งานประกอบการจับถือทุกอย่างมันดูมีภาษีดีกว่า มันจับถือแล้ว feeling มันดีกว่า POCO แน่นอน จอก็สวยกว่านะ อันนี้ก็เลือกเอาเลย แล้วแต่ความชอบ ซึ่งทั้งคู่มันมีจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์แชร์กันไว้ที่ใต้คลิปได้เนาะสำหรับวันนี้ผม POCO F6 แล้วก็ Honor200 ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ